วัดโพธิ์ทองบ้านยาง ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยพระมหาบุญร่วมกัลยาณธรรมโม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง ภายใต้การนำของนายกพรศิลป์สุโข พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวตำบลบ้านยาง ขอเชิญสาธุชนร่วมงานบุญกุศลใหญ่ ขอเชิญร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคี และประเพณีงานลอยกระทง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ สิบสาม พฤศจิกายน เจ็ดนาฬิกา ตั้งองค์กฐินณศาลาการประเรียนวัดโพธิ์ทองบ้านยาง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐิน สิบสี่ พฤศจิกายน เก้านาฬิกา แห่องค์กฐิน สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีทอดกฐิน กลางคืน ชมนิวอรันภาพยนตร์ ปะทะมวยต้นกล้า ชมสุดยอดมวยมัน ฟัดแหลกแลกเดือด สิบห้า พฤศจิกายน กลางคืน ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง และชมสุดยอดคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล กระต่ายพันนิภาปะทะวงนาน้อยมิวสิก
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม
จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน จองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน และร่วมงานประเพณีลอยกระทง ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย ให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระมหาบุญร่วมกัลยาณธรรมโมเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองบ้านยาง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สาธุชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารออมสินเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หก สี่ สาม ศูนย์ สอง หก ชื่อบัญชีวัดโพธิ์ทองบ้านยางหรือสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดโพธิ์ทองบ้านยางร่วมงานบุญใหญ่งานบุญกฐินสามัคคีและงานประเพณีลอยกระทงณวัดโพธิ์ทองบ้านยางในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่